นนี้ โอ้ my god ปืนสีขาว 3 2 1 ไป กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Survival in Area 51 นั่นเองนะครับผม ซึ่งไม่มีอะไรมากนะครับผม ผมจะมาโชว์ปืนใหม่นั่นเอง แล้วทำไม <laughs> เดี๋ยวผมขอเอาปืนก่อนแป๊บนึง เอาปืนกระบอก ปืนที่ผมจะโชว์หายไปไหนล่ะ แต่ผมแน่ใจนี่นะ ไปดีกว่า เฮ้ย ปืนที่ผมจะโชว์มันหายไปไหนละทีเนี้ย มันเหลือแต่ไอเนี่ย ผมจะมาฟาร์มนะผม <coughs> เราจะมาฟาร์มเงินเพื่อเก็บซื้อ RPG เอ้ย เดี๋ยวก่อนผมต้องเอาปืน เอ้า เฮ้ย ต้องเอาปืนดีๆมาเรียงให้มันถูกต้อง โอเค ผมจะชอบใช้มุมมองนี้ มุมมองนี้ก็ได้นะ ปืนไหนเนี่ย ปืนนี้ดี ปืนนี้ดี อะไรวะ เอาปืนนี้มา โอเค ถูกละ แต่ว่าผมจะมาโชว์ปืนซะหน่อย <coughs> ปืนหายไปเฉย งั้นผมจะไปเอาปืนด้วยกันดู เอาปืนไหนดีวะ โอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ ผมไม่มีปืนดีๆแล้ว มันก็เลยฆ่าผมได้ไง โอ้ย โอ้ย ปืนอะไรวะเนี่ย ต้องใช้ Robux หรือเปล่า ทำไมไม่เห็นมีขึ้นให้ไอ้นี่ Robux เลย ผมต้องไปหาฟาร์มเงินนะครับผม ผมจะใช้ AK47 เดือน โอเค ต้องวิ่งไป ไปตรงนี้ปิด โอ้ย โอ้ย ปืนนี้มันจะบั๊ก ถ้าเรายิงไปเรื่อยๆ มันก็จะบั๊กครับ ยิงรัวนะ โดยที่เราไม่ต้องกดยิง แต่วิธีแก้บั๊กนี้ก็ถ้ามันยิงรัวมาแล้วก็กดตรงนี้นะ มันก็จะหายแล้ว แต่ถ้าจะใช้บั๊กนี้ต้องแลกกับกระสุนนะครับ กระสุนจะหมดไวมาก อ้าวออกไปเอาหนีเหรอ นี่ ตามมานี่ไงเนี่ยเห็นไหม บั๊กมาแล้ว โคตรเลยเฮ้ยนั่นน่ะเห็นไหม บอกแล้ว โอเค นี่ปืนนี้คือทุกปืนอาจจะเป็นได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นได้ป่ะ โอ้โหลดนานว่ะ อยากกดนี่นี่ไงนี่ไงเรียบร้อยเลย ตัวนี้อันตรายมากตัวนี้ผมต้องรีบวิ่ง ช่วยด้วย หนีอย่างเดียวเลยว่ะ <laughs> แล้ว <coughs> โอ้พลังแช่ฟรีซ ได้พลังแช่ฟรีซมานะ แช่ฟรีซคือมันไม่ได้อยู่อย่างนี้นะคือมันจะเพิ่มเลือดนะ เมื่อกี้เลยลอย หรือไอหมาทองทองอ๋อหมาทองทองผมเคยเห็นไอหมาทองทองนั่นน่ะ มันอยู่ด่านลาวาใช่ไหม แล้วปืนไอที่ผมได้มามันหายไปไหน จะมีผู้คุมปะ <coughs> ผู้คุมขังโทษเมื่อกี้ที่เขามาฆ่าผมอ่ะ เขาเนี่ยเขาจะอยู่ตรงเนี้ยนี่ไงอ๋อโอเคดีนะเพื่อนปิด ผมจะมาตรงนี้ด้วยกัน นี่ คือไอตัวเนี้ย นั่นแหละเพื่อน โอ้ อีกแล้วอ่ะจะโอ้จะกดได้แล้ว โอ้ยมันฆ่าไม่ได้นะไอหมา องอ่ะ <coughs> นี่คือแบบมันขวิดทีเดียวอ่ะ ตุยเลยนะ ถ้าเรา อันนี้กดปุ่มครบได้คือกดปุ่มติ๊กถูกได้เนี่ยเราจะได้ปืนแบบนี้นะผม ตอนนี้จะหมด ต้องรีบไปแล้ว อุ้ยนี่ น่าจะมาจากมันมาจากเรื่องอะไรวะ <coughs> ใช้ปืนอื่นได้ <laughs> ถือปืนนี้ไม่ดีกว่านี่แล้วก็ต้องมีไฟแดงๆอันนี้คือ 2F นะ <coughs> ไม่รู้เหมือนกัน 2F ย่อมาจากอะไร ผมต้องไปที่ไอ้ตรงนั้นก่อน ถ้าผมไม่ผ่านผมก็จะเอาใหม่นะครับ จนกว่าผมจะผ่าน ถ้าผมไม่ไหวทำไงดีวะ เร็ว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะรู้ไหมว่ามันจะขีดตอนไหนอ่ะ โอ้ยยากโอ้ ยาก ยากมาก ไม่ไหวอ่ะโอ้ ไปฟาร์มดีๆต่อดีกว่าไหม ทางนี้คือทางที่อันตรายนะผม มัน reload นานนะเลย reload ไปก่อน แต่ก็ reload ต่อนะ แต่ปืนนี้ก็ยิงแรงนะแต่ reload นานนะข้อเสีย reload นาน เพื่อน <coughs> มีสีแดงสีน้ำเงินมีโอ้ โอ้อันนี้คือผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกาะหรือเปล่า ผมเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยโอ้ยอยากได้ปืนนี้ว่ะ โอ้ยตกใจ เลือดเลือดเลือด อันนี้คือทางลงอันนี้ละ <coughs> คือถ้าเราลงไปอ่ะ คือไอ้ทางนี้มัน ไม่รู้ว่ามันไปได้ไหม เอ้ย ขอบคุณเพื่อน <coughs> อ๋อ โอเค โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ทันครับเรียบร้อยเลย อ๋อ มันต้องเล่นอย่างนี้เหรอ เข้าใจแล้ว โอเค มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้อีเอะ5 มิล นาทีโอ้ ไอรอน ได้เนี่ย หมื่นเรามีหน่วยสิบร้อยพันหมื่นอ๋อ 10,000 เอง Rocket Launcher แล้วก็มีกัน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 คืออะไร โอ้โห Gatling หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน โอ้โห 300,000 ฮะ เดี๋ยวนะเกาะไอรอนบวกเท่าไหร่วะ นี่เลยกัน เมิดไอสิ่งนี้จะทำให้เราช่วยเราเพิ่มเลือดได้ ช่วยเพิ่มเลือดได้ แล้วก็มันใช้แบบไม่มีวันหมดด้วยนะ คือดีจัดเลย <coughs> Creepypasta Zone Robot Zone เอ้ย เหมือนกัน อันนี้ วันนี้เราเคยมาแล้วใช่ไหม เออ เราน่าจะเคยมาแล้วแหละ ถึงมีประตูเปิดไว้ อุ้ย เร็วๆดิ เราต้องผ่านไอ้ด่านตรงนั้นให้ได้นะ ต้องผ่านตรงด่านตรงนั้นให้ได้ ไอ้ด่าน เออ ด่านนั่นแหละ โอเค เราน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละมั้ง โอ้ โอ้ ผมอาจจะได้ปืนก็ได้นะ ใครจะไปรู้อะ ตัวอะไรวะ ตัวนี้มันฆ่าไม่ตายนะ ไม่ได้เลย ทดสอบ ทดสอบ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ผิด อันนี้อีกทาง นี่คือมันจะเป็นงี้นะ ผมจัดการยังไงไม่จัดการตัวนี้ได้ ไอตัวนี้ยิงโคตรยากเลย โกเลมว่ะ เยโด โอ๊ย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 ตกใจ อะไรวะ ชิปแล้ว โอ้จะตายจะตายเอาจะตายเอา อย่างนี้กัน <laughs> ไม่ผ่าน โอ้โห โอ้ฟรีได้ โอ้โหฟรีได้เยอะกว่า สรุปฟรีได้เยอะกว่าเว้ย โอ้ AK มา อยากได้ปืนใหม่แรง ต้องไปที่ robot zone นะครับ โซน robot โซนหุ่นยนต์อะไรเงี้ย ผมขี้เกียจฆ่าละ ฆ่าไอ้พวกอันนี้ก็ได้นะได้เงิน เรามี first aid มาด้วยไง first aid มันจะช่วยอะไร เฮ้ยโอ้โห คือมันยิงไม่ได้นะ first aid มันช่วยไม่ได้นี่หว่า นั่นแหละ อุ้ย ปืนนี้ โอ้ my god ปืนสีขาว โอ้ ว้าวต้องลองดูนะ ปืนนี้คือไม่มีให้ reload ด้วยนะมันไม่มีกระสุนคือแบบฟรีตึงๆเนี่ย โอ้ my god จะลองยิงดูนะ3 2 1ไป วู้โคตรแรง โอ้โหแบตเหลือเท่าไหร่วะ38 <coughs> อัดต่อได้ <coughs> อยู่ ปืนนี้อย่างดีอ่ะไปบุก dungeon ดีกว่า ปืนนี้ดีเลยอ่ะ โอ้ my god ปืนอะไรกันครับเนี่ย เมื่อกี้มันหยุดวิดีโอนะ เพราะว่ามันไอ้นี่มันเกินพื้นที่อะอะไรอะไม่รู้ เออ ต้องอัดต่อไปอีกนะครับผม ปืนนี้อย่างดีอะโคตรดีเลยอะ ต้องดูข้างบนดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้โห ไอ้บอสนั่นโคตรตึงอะ ไหนดูดิ ไม่มีอะไรแล้วว่ะ โอ้โห บอสนี้น่าจะได้เงินเป็นล้านอ่ะ เฮ้ย ไม่ละ ไม่ถึงหรอก หมู โอ้ย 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 มันยิงยากอะ ไอ้บอสนั่นอะ โอ้ย มันมีลูกสมุนไง เนี่ย ลูกสมุนมันเนี่ย แต่ว่าไอ้บอสมันอยู่ไหนวะ ไอ้บอสนั่นอะ อุ้ย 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 เอาแล้ว เอาแล้ว ยิงเลยเพื่อน ยิงมาเลย อุ้ย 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 เอาแล้ว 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 เอาแล้วครับผม ปิดไป เออ เอาเปิดมันอีกเหรอ จะเปิดใช่ไหม มาดิ นี่มันคำราม มันคำราม ไหนวะ ไปไหนวะ อุ้ย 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 เร็วกว่าเดิม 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 เรียบร้อยเลย ไม่ไหวว่ะ โอ้ย <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบาย แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้า